โครงการที่ให้โอกาสกับสมาชิกนะครับ
ครับ
ซึ่งถือว่าสหกรณ์ได้เติมเต็มในส่วนที่ สมาชิกควรจะได้รับการพัฒนาอาชีพ
ครับ
ให้มั่นคงยิ่งขึ้นต่อไปต้องกราบขอบพระคุณสหกรณ์ด้วยนะครับ
ครับครับเดี๋ยวให้ ครับ ครับ สวัสดีครับวันนี้ ครับสวัสดีนะครับท่านผอ.คำพูนวรรณานะครับวันนี้เรามาที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับโดยคณะกรรมการเงินกู้ สหกรณ์ออมทรัพย์ครุสัมพันธ์สุรินทร์นะครับมาติดตาม การประกอบอาชีพเสริมเนื่องจากโครงการกู้เพื่อประกอบอาชีพเสริมแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ในแถวรัตนบุรีนะครับเดี๋ยวให้ผอ.แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมสวัสดีครับผม นายกำพูนวรรณานะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหิน ตำบลดอนแรดจังหวัด สุรินทร์เราครับ
สมาชิก
สมาชิกสหกรณ์ ครุสัมพันธ์ นะครับ หมายเลข03811ครับ
ครับท่านพอได้กู้เงินประกอบอาชีพเสริมใช่ไหม
ครับผม
จำนวนเงินครับ
200,000 บาทนะครับเพื่อมาต่อยอด
ต่อยอดร้าน
ธุรกิจร้านค้าวันนาพาณิชย์นะครับ
เป็น มินิมาร์ท
เป็นมินิมาร์ทในชุมชน
พื้นที่ถือ ติดกับ ห้วยอะไรครับเมื่อกี้
ห้วยแก้ว
ห้วยแก้วอำเภอรัตนบุรีนะครับ
อำเภอรัตนบุรี
เดี๋ยวจะขอให้พอนำชมในร้านนะครับกิจการว่ารุ่งเรืองขนาดไหนนะครับกิจการนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ยังไม่ถึงปีครับ
เป็นไงครับ
ก็พอได้จุนเจือครอบครัวครับรายได้เสริมเติมขึ้นมา
ครับ
หลังจากที่เราไม่มีรายได้จากอย่างอื่นเลยก็มีรายได้ตัวนี้เข้ามาเสริมบ้าง
เงิน200,000ที่กู้มาเนี่ยเอามาทำอะไรบ้างครับเอามาทำอะไรบ้าง
ก็มาลงเป็นสินค้าทั่วไป
ครับ
นะครับเอามาลง เพื่อที่จะ เราเรียกว่าแลกเปลี่ยนสินค้า
อ๋อ
เติมเต็มสินค้าให้ครบถ้วนในร้าน
ครับเติมเต็มสินค้าให้ครบถ้วนโครงการนี้มันดีไหมครับโครงการนี้
เป็นโครงการที่ให้โอกาสกับสมาชิกนะครับ
ครับ
ซึ่งถือว่าสหกรณ์ได้เติมเต็มในส่วนที่ สมาชิกควรจะได้รับการพัฒนาอาชีพ
ครับ
ให้มั่นคงยิ่งขึ้นต่อไปต้องกราบขอบพระคุณสหกรณ์ด้วยนะครับ
ครับครับเดี๋ยวให้ ครับให้พอนำชมนิดหนึ่งครับเดี๋ยวอธิบายวิธีการ
ครับครับครับ